อ่า
ปัญญาตาวินทรีย์
ทีนี้
ปัญญาเจตสิก
เออ เออ
ปัญญาเจตสิกที่ไหน
ปัญญาเจตสิกที่ไหนนะ
อรหัตผลจิต
อรหัตผลจิต ที่ไหนเป็นตัวประกอบ
อืม
ประกอบก็คือ
อรหัตผล
อรหัตผล
อืม
จิต
อืม
ที่เต็มเต็มเจตสิกเท่าไหร่นะเต็มเต็ม
36
36เอา
อืม
เว้นปัญญา
ปัญญาออกหนึ่งเหลือ
อืม
35
35เว้นปัญญาเจตสิก
เออ เออ เออ
อวิชชา
เออ
อวิชชาองค์ธรรมได้แก่โมหะเจตสิกที่ในไหน ที่ไหนอกุศลจิต12เจตสิกเต็มเท่าไหร่อะ27เอาโมหะออกหนึ่งเหลือ
27เว้นโมหะ เหลือ 26
26 เว้นโมหะ
โครงสร้าง
เจตสิก
อืม เออ สี่
สังขารกับกรรมภาวะองค์ธรรมเดียวกัน
เอ่อ สี่ โล
เจตนาเจตสิก
โอเค
เจตนาเจตสิกที่ใน อกุศลจิต
อกุศลจิต 12
12 โลกิยะกุ
ยกุศลจิต
รู้จัก
17
17
โลไม่ได้
ที่ไหนเป็นตัวประกอบ
แล้วก็
อกุศลจิต
มหาปุริสะ
2
12
อีก
โล
โลกิยะกุศลจิต 17
นะเออ ก็ เคยทำเสียปี
เจเท่าไหร่อะเจเต็ม
แล้วก็
27บวก 38
จะไป
ก็เป็น 52 เอา
ไปสอง แล้วก็
เจตนาออกหนึ่งเหลือ
51
51เว้น
สาม
เจตนาเจตสิก
แล้วก็ สี่แล้วก็
ผัสสะที่ในปฏิจจ์ กับผัสสะที่ในผัสสะสัจจราสีสองนิเทศนี้องค์ธรรมเดียวกันคือ
ที่หา
ผัสสะเจตสิก
ที่หา
ผัสสะเจตสิก
เกิดทางบุคคล
ที่ใน
จิต
ก็
89
มหาปุริสสี่ โท
จิต 89มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม
ที่สี่โล
52
52 เอาผัสสะออกหนึ่งเหลือ
ที่สี่โล
51
51เว้นผัสสะ
โท
ปัสสะ
ที่สี่
เจตสิก
สี่โล
อุปทานในปฏิจจอุปทานอุปทานิยะ
โท
สองนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน สามนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน
ที่สี่พุทโธ
โลธิ
องค์ธรรม
ก็เป็นโลที่
โล
โลภะ
ธิ ที่ไหนไหน
โลภะ
แปด
ที่ในโลภะ
แล้วจิตสองสี่นี่จะรู้โต
มูลจิต 8
ก็ได้อีก
เจตสิกเต็ม
เต็ม
22 ลบ
แล้วจะรู้โต
22 ลบ2
จิตสองสี่
เอาโลภะกับทิฏฐิออกเหลือ 20 เว้นโลภะทิฏฐิ
20 โลภะ
หรือ
เจตสิก
มหาจิต
ได้
ก็ เรียกว่าโมวิถี ก็ได้
ไม่น่าเอานี้มาขั้นอะไร
นะ แล้วเดี๋ยว
ไม่งั้นปิดกายาว
เราตรวจสอบเองแล้วก็ ลบส่งมาลบสอง
โทส อุปายาสะองค์ธรรมได้แก่
โทสะเจ
โทสะเจตสิก
แล้วสี่แล้วก็
โทเจที่ไหนไหน
มาเถอะ
ในโทสะมูลจิตสอง
ในโทสะมูลจิต2เจตสิกเต็มเท่าไหร่ เต็ม 22เอาโทสะ
22
ออก1เหลือ
21
21 เว้นโท
21 เว้นโทสะเจ
สะ
เจ
เจ
แต่ไม่ใช่ถามวิแต่ละสมัยเนี่ย
สติปัฏฐานองค์ธรรมได้แก่
ไปเราให้ดูว่า
สติเจตสิก
ที่
สติที่ใน
ที่
โลกุตระจิต8
จิตแปด
ที่ในเป็นตัวประกอบโลกุตระ
มันจะเกิดกระแส
จิต8เจตสิกเต็มเท่าไหร่นะ36เอาสติออก1เหลือ
เรา
35เว้นสติเจตสิก
สี่เราจะไปรู้โต
ปัญจินทรีย์พละองค์ธรรมเดียวกันนะ
เรารู้
ปัญจินทรีย์องค์ธรรม5พละองค์ธรรม5ที่ใน
โลกุตระ
โลกุตระจิต
แปด
เห็นไหม บอกว่าจิตเจรู้
ที่ในโลกุตระจิต8มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม36เอา
แล้ว
พละองค์ธรรม5 ปัญจินทรีย์องค์ธรรม 5ออกเหลือ
นะ เราเกิด เราโยนไป
เท่าไหร่นะ
เหลือ 31 31
31 เว้น
เว้น
พละองค์ธรรมเอาอินทรีย์องค์ธรรม5หรือพละองค์ธรรม5
เป็น
โพชฌงค์ สัตหิโพชฌังเคหิ องค์ธรรมก็คือ โพชฌงค์องค์ธรรม
เว้นหกรู้
ที่ใน โลกุตระจิต8ในโลกุตระจิต 8
วิสัย เรา
เจตสิกเต็ม36เอาออกเท่าไหร่นะ
รู้โต
ออก8เหลือ28เว้นโพชฌงค์องค์ธรรม
ได้
มัคคะอริเยนะอัฏฐังคิเกนะมัคเคนะ
เพราะว่าจิต
องค์ธรรมก็คือ
แล้ว
องค์
มรรคแปด
แล้วทีนี้พอ
มรรค แปดที่ใน
เจ
ในโลกุตระจิตแปด
ถูกไหมอันนี้คือรูปเจ เอวังอะไร ตรงนี้
เจตสิกเท่ากันใช่ไหม 28 โลละ18เจตสิก
เถูกไหม
28เว้นองค์มรรค
องค์มรรคแปด
นี่คือพอมีเจได้แปด
แปด
ถูกไหม แล้วพอเถรจิต ไม่ใช่เถรจิตจิตเจมีรูปแบบ
ได้
ก็คืออารมณ์เดียว แล้วเขาก็ให้รู้ออก
ไม่งั้นปีกกายาวเลยนะอันนี้มาขั้น
ทีนี้เวลาที่ เถรจิตที่เกิดขึ้นมาเป็นขณะ
อันนี้มาขั้น
ถูกไหม แล้วเถรจิตนั้นก็เป็นอารมณ์พิเศษ หรือ โอได้สองดวงนี้เป็นก็คือนิพพานเรื่องอะไร
นับสงเคราะห์ได้อะไรไม่ได้
นี่คือ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้แหละเป็นอโศกที่คือนิพพาน คือเป็นอธิปติอารมณ์
แต่ปีกานะ อาหารผลจิต1เจตสิก35อกุศลจิต2เจตสิก26เว้นโมหะเจตสิกอกุศลจิต2โลกุยอกุศลจิต17เจตสิก51เว้นเจตนา
คือ
เป็นจิตเจ
สี่
จิตเจเว้นพวกสังขารก็ไม่มีผลอะไรกับการนับสงเคราะห์ในขันธ์
อย่างนี้เหรอ
ขันธ์สาม
อ้าว ขันธ์สี่
อันนี้มี
ไม่มีผลกับขันธ์
สี่เว้นเลย
เนี่ย
เพราะว่า
ก็
อารมณ์ที่ติดตา
ไปติดสัมปยุตอยู่ ติดสัมปยุตอยู่
เคยด้วย
อายตนะ
ถูกไหม
จิตไม่ว่าจะเป็นจิตดวงไหนมาเท่าไหร่ก็เป็น
แต่ว่าตัว สี่
มนายตนะ
มนายตนะเจตสิกมาเท่าไหร่ก็เป็น
สี่
ธรรมายตนะ
ธรรมายตนะ
ไปถามว่า
และสองก็คือ
ก็คืออะไร
มนาตธรรมา
พอ อารมณ์ ก็เป็น
ธาตุ
เป็นสี่สี่เท่าไหร่
อกุศล อาหารผลจิตหนึ่งเป็นธาตุอะไรนะ
มโนวิ
เป็นมโนวิญญาณธาตุอกุศลจิตสองเป็น
มโนวิ
มโนวิญอกุศลจิตสองโลกุยอกุศลจิต17เป็น
มโนวิ
มโนวิญ ตอนนี้จิตเป็นมโนวิญเจตสิกก็เป็น ธรรมา
เลย
มนธาตุสองคืออะไรนะ
นะ
มโน
มโนวิ
วิญญาณธาตุกับ
ธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มีห้าได้แล้วเท่าไหร่
สี่
สี่ไม่ได้
ได้หนึ่ง
รูปขันธ์หนึ่งอายตนะได้ละสองไม่ได้
โอสิ
โอสิธาตุได้ละสองไม่ได้
หก
หกโอสิ
เป็น
วิ
สี่
หกเว้นมโนวิญ
เป็นข้อสี่ นี่ก็คืออะไรนะ
ต่อไป
ข้อหก
ตัวนิเทศคือผัสสะประกอบกับจิต89เจตสิก51เว้นผัสสะ
ไปจนถึงข้อห้า
จิต89เจตสิก51ความคิดขันธ์ธาตุ
ตัวอสรนะคะไปถึงข้อห้า
นับสงเคราะห์ได้ขันธ์เท่าไหร่
ไม่ใช่ข้อสี่
ขันธ์สี่
จิตกับเจ
นามขันธ์สี่
ข้อห้า
ก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะจิต89เป็น
สี่
มนายตนะ
มนายตนะเจตสิก51 เป็น
สี่เลย
ธรรมายตนะ
ธรรมายตนะ มนากับธรรมะ ธาตุจิต89เป็นธาตุอะไรนะ
วินเจ็ด
เป็นวินเจ็ดเจธาตุเอ็ดเป็นธรรมธาตุรวมแล้วเป็น
ธรรม แปด
แปด
อย่างเงี้ย
วิน
อื่นไม่ออกเลย
เจ็ด
ธรรม
ธรรมหนึ่ง
ทีนี้โลกียะจิต
นับสงเคราะห์ไม่ได้
จิต 17เจตสิก
ขันธ์ได้ละสี่ก็ได
รูปขันธ์หนึ่ง้ รูป
ของ
รูปขันธ์หนึ่ง
ขันธ์
ที่สองคือ
อายนะได้ละสองก็ได้โ
สังขาร
โอสิบ
อสี่ธาตุได้ละแปดก็ได้
ของสังขาร
โอสิบ
เจสิก36วิบาก เป็นอารมณ์เป็นวัตถุคืออารมณ์ในของมหาภูตและ ใน วิถี โอ โทสาเทโย เป็นข้อสามเลยแล้วก็ไปรวมใน ข้อสี่ด้วย
โลภะมูลจิต8 เจตสิก
เพราะถ้าข้อสามกับ
20 เว้นโลภะทิฏฐิ
มหาภูตนะ
โทสะมูลจิต 2เจตสิก21 เว้นโทสะเจตสิก
มาคือรูป ก็คือ
โลกุตระจิต8 เจตสิก35 เว้นสติเจตสิก
รวม ข้อก็เป็นข้อมหาภูตถูกไหม
โลกุตระจิต8 เจตสิก
เพราะฉะนั้นในข้อสี่เนี่ยจะไปรู้
31เว้นละองค์บัญญินทรีย์องค์ธรรม 5ละองค์ธรรม 5
ว่าสังขารของสังขารก็ในมหาภูตมหาภูต
โลกุตระจิต8เจตสิก 28เว้นโพชฌงค์องค์ธรรม
ถูกไหม ในขณะเดียวกัน
โลกุตระจิต 8เจตสิก 28เว้นองค์มรรค8
เราจะรู้ อะไร
องค์
คือเรา
เป็นจิตกับเจใช่ไหม
ในของข้อ
จิตกับเจ
ที่เป็นตัวมหาภูต
แต่เว้นพวกสังขารก็ไม่มีผลอะไรกับกลุ่มขันธ์
สังขาร ของข้อ มหาธาตุอะไรนะ
ก็ได้ขันธ์เท่าไหร่ฮะ
ขันธ์สี่ นามขันธ์สี่
ก็รู้
นามขันธ์สี่
ตัวนิพพานตัวเอง
อายตนะจิตทั้งหมดเป็น
ถูกไหม
มนายตนะ
มนายตนะเจตสิกทั้งหมดเป็น
การที่สังขาร
ธรรมายตนะ
ธรรมายตนะได้อายตนะมนาธรรมา
ที่บอกว่าธาตุสังขารของสังขาร
ธาตุตอนนี้จิตเป็นธาตุอะไร
อยู่ใน รูป ตัวนิพพาน
โลภะมูลจิต 8 โทสะมูลจิต2โลกุตระจิต 8
อยู่ในธาตุ เป็นอารมณ์ของมหาภูต
มโนวิญญาณธาตุ
เป็นมโนวิญญาณธาตุอย่างเดียวเจตสิกเป็น
สี่ โต
ธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ
วิญญาณ
สองธาตุก็คือ
โอ
มโนวิญกับธรรม
ต่อไป
นับสงเคราะห์ไม่ได้
ถ้าปรมัตถศึกษารูปเหลือสังขาร
ไม่ได้
รูปขันธ์หนึ่ง
รูปขันธ์หนึ่ง
คือ ประกอบในรูป
โอสิบ
อายตนะ
มหาวิถี
โอสิบ
โอสีธาตุได้ละสองก็ได้
ของโสมหาภูต
16
สาม
16โอสิบวิน6 เว้น
มโนวิญญาณ
มโนวิญ
เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสาม แยกเป็นสองกลุ่ม
จบกระดาน
ส่วนที่รูปาโจ แล้วก็
สัมมัปปทาน
รูปจิต
สัมมัปปทานธรรมได้แก่อะไร
สี่
วิริยะเจตสิกที่ใน มรรคจิตสี่ใช่ไหม
แล้วก็ไป อยู่ใน
ตัวประกอบก็คือ
โลกุตระ
มรรคจิต สี่เจตสิกเต็มเต็ม36เอาวิริยะออกหนึ่งเหลือ35เว้น วิริยะเจตสิก ได้
แล้วก็อยู่ใน รูปาวจรฌานทั้งสี่
อัปปมัญญา องค์ธรรมเท่าไหร่ อัปปมัญญาองค์ธรรมสี่ที่ในไหน
รูปาว
รูปาวจรจิต15
แล้วช่องห้า ช่องห้าเนี่ย
ตัวประกอบก็คือ
คือหมดเลย
รูปาวจรจิต
ทั้งหมด ทั้งสี่เลย
15เจตสิกเท่าไหร่ เจตสิกเต็มเต็มเท่าไหร่
รูป
35ลบเท่าไหร่ ลบ4เหลือ
รูป
31เว้นอัปปมัญญาองค์ธรรมสี่
ถ้าเป็นหมด คือ
ต่อไปอิทธิบาท องค์ธรรมได้แก่ ละ วิริยะ มรรคจิต สี่ปัญญา ประกอบกับอะไรคิดให้หน่อย ประกอบกับอะไร ตัวมรรคจิตมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วมรรคจิตสี่มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม36แล้วเราเอาสังขารเอาเจตสิกออก ก็จะเหลือ เจตสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรม ฌาน ฌานก็คือวิตกวิจาร ปีติสุข เอกคตา ที่ไหนๆเอา ฌานโดยย่อนะ มหคตะ จิต มหคตะ จิต27เจโล ลกุตระจิต8เจตสิก35บวก36เป็นเท่าไหร่ฮะ38 38แล้วหัก องค์ฌาน5เหลือเท่าไหร่33นะ เว้นองค์ฌาน5เจตนา องค์ธรรมก็คือ เจตนาเจตสิก เจตนาเจตสิกที่ไหนนะ เจตสิก89เจตสิกเต็ม52เอาเจตนาออกหนึ่งเหลือ
51
51เว้นเจตนาเจตสิกได้ มนสิการ
มนสิการเจตสิก
มนสิการเจตสิก ประกอบกับ จิต89เจตสิกเต็ม52เอามนสิการออกหนึ่งเหลือ51เว้นมนสิการ อธิโมกข์
โมกเจตสิก
อธิโมกข์เจตสิกประกอบ
78
กับจิต78จิต78เว้นอะไรไปเว้นอะไรไป เว้นตรงนี้เว้นอวิสิบกับวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งเมื่อโดนวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งโดนเว้น วิจิกิจฉาเจตสิกโดนเว้นด้วยเหลือ
51
50 51 เต็มเต็ม
เว้นอธิโมกข์อีกตัวก็เป็น50
51เต็มเต็มแล้วลบองค์ธรรมออกอีกตัวหนึ่งเหลือ
ตัวเหลือ50
50เว้น อธิโมกข์ วิจิกิจฉาเจตสิก สุขายเวทนายสัมปยุตตะสุขสหคตะที่ในติกะและทุกกะสามนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน องค์ธรรม สุขสหคตจิต63เจตสิก46เว้นเวทนาตัวประกอบก็คือตัวที่เว้น สุขเวทนา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตะ องค์ธรรมได้แก่ ทุกขะสหคตจิต3เจตสิกเต็ม 22อเวนาออก1เว้นเวทนา ประกอบกับทุกขเวทนา อทุกขมสุขายเวทนายสัมยุตตะ เบกขาสหคตะที่ในปีติจิตตะและปิติทุกะ3เทียบกับคำเดียวกัน อุเบกขาสหคตจิต55เจตสิก46เว้นเวทนา ก็ประกอบกับ อุเบกขาเวทนานะคะ มัคคจิต4เจสิก35เว้นวิริยะเจตสิก รูปาวจรจิต15เจสิก31เว้นอปมัญญาองค์ธรรม4เอามานับสงเคราะห์ได้ขันธ์ในธาตุเท่ากัน จิตกับเจ เว้นวิริยะกับเว้นอปมัญญาองค์ธรรม4ก็ไม่มีผลอะไรกับขันธ์ ก็ได้ นามขันธ์4อายตนะจิตทั้งหมดเป็นมนายตนะเจตสิกทั้งหมดก็เป็นธรรมายตนะ ได้มนากับธรรมา ธาตุ มรรคจิต4เป็นธาตุอะไร
มโนวิญญาณ
มโนวิญรูปาวจรจิต15ก็
มโนวิญญาณ
มโนวิญเจสิกเป็นธรรมธาตุก็ได้ธาตุ
สอง
2มโนวิญ กับธรรม แล้วสงเคราะห์ไม่ได้ด้วย รูปขันธ์ 1ได้ละ2ก็ได้
หนึ่ง
โอ10ธาตุได้ละ2ก็ได้
สิบ
โอ6โอ
โอสิ
10
ชีวิต
วิน6เว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปเจสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรม เจสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรมเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ได้ขันธ์เท่าไหร่
เจตสิก33
ได้ขันธ์ สามคือ
เวทนา
เวทนาสัญญา
สัญญา สัง
สังขารค่ะ เจตสิก33เป็นอายตนะอะไรฮะ
ธรรมายตนะ
เป็นธรรมายตนะเป็น
ธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์
สอง
สองคือ
รูป
รูปขันธ์กับ
ขันธ์วิญญาณขันธ์
วิญญาณขันธ์อายตนะ
11
และ11โอ
โอ10
10นาหนึ่ง ธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้17โอ
โอ10วิน7
10วิน7มหคตจิต27โลกุตระจิต8เจตสิก33เว้นองค์ฌาน5นับสงเคราะห์ได้ขันธ์และธาตุเท่าไหร่
นามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่
ได้ขันธ์เท่าไหร่
สี่ สาม
ได้ขันธ์เท่าไหร่
ขันธ์สาม ขันธ์สาม เวทนาหายไป
ดูตรงนี้ขันธ์สี่ชัดๆใช่ไหม
ใช่
แต่ซ่อนอยู่ตรงนี้
ขันธ์ห้าเวทนาหายไป
องค์ฌานมีเวทนา อยู่ในนี้ค่ะ
ขันธ์สาม
เว้นเวทนาออกไปก็ได้แค่ขันธ์สาม ขันธ์อะไรบ้างนะ สัญญา
สัญญาสังขารวิญญาณ
สังขาร วิญญาณอายตนะ ตรงตัวจิตเป็นมนาเจตสิกเป็น
ธรรมา
ธรรมา ธาตุนะคะ มหคตจิต 27โลกุตระจิต8เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก 33 เป็นธรรมธาตุได้สองธาตุมโนวิญกับ
ธาตุก็ มโนวิ ธรรมธาตุ
ธรรม นับสงเคราะห์ไม่ได้ ขันธ์เหลือ
สอง
สองคือ
รูปขันธ์
รูปขันธ์กับ
กับเวทนา
เวทนาอายตนะได้ละสองไม่ได้
โอ 10
โอ 10ธาตุได้ละสองไม่ได้
16
6โอ
โอ 10วินหก
10 6 เว้น
เว้นมโนวิ
ต่อไป จิต89เจตสิก51เว้นเจตนา จิต89เจตสิก51เว้นมนสิการ นับสงเคราะห์ได้ขันธ์และธาตุเท่ากัน จิตกับเจ
10
เว้นพวกนี้ไม่มีผลกับขันธ์
นามขันธ์สี่
จิตกับเจได้นามขันธ์สี่อายตนะจิต89เป็นมนายตนะเจตสิก51 เป็น
อายตนะ เป็นธรรมายตนะ
ธรรมายตนะธาตุ จิต89ได้กี่ธาตุ จิต89จิตทั้งหมด
เจ็ดวิญญาณธาตุเจ็ด
ได้วิญญาณธาตุ7เจตสิกเป็นธรรมธาตุได้ธาตุ
ธรรมธาตุ แปด
8วิน
เจ็ด
7ธรรมหนึ่ง นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ได้ละสี่ไม่ได้
รูปขันธ์หนึ่ง
รูปขันธ์หนึ่ง
โอ10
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 โอ 10
เจสิก
ใครตามไม่ทัน คิดทันตาม
ไม่รู้
คนที่ไม่คิดไม่ทัน
ไม่รู้ รู้
ต่อไปปฏิเทศเป็นอธิโมกข์ประกอบกับจิต78เจสิก50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาเอามานับสงเคราะห์จิตกับเจเว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาไม่มีผลอะไรกับขันธ์นะ จิตกับเจก็ได้ นามขันธ์สี่อายตนะจิตไม่ว่าจะเป็นจิตดวงไหนอะไรก็แล้วแต่เป็นมนายตนะเจสิกก็เป็นธรรมายตนะ ดูแค่ตรงนี้แหละ จิตไม่ว่าอะไรมากี่ดวงก็แล้วแต่เป็นมนายตนะ เจสิกก็เป็นธรรมายตนะ ธาตุเราต้องดูว่าจิต78เว้นอะไรไป
เป็นโมหะสี่
เว้นทวิสิบใช่ไหม ทวิสิบกับวิจิกิจฉา31ก็เว้นทวิสิบไป5ธาตุ ก็เหลือ2ธาตุ เหลือมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุ เจสิกเป็นธรรมธาตุรวมแล้ว
สาม
ได้3มโน
โน
ธาตุ
มโนวิ
มโนวิญญาณธาตุ แล้วก็ธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ
ถ้าสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์
รูปขันธ์หนึ่ง
ได้รูปขันธ์หนึ่ง
โอสิบ
อายตนะ โอ10ธาตุได้เท่าไหร่ละ
15
ได้ละ3ไม่ได้
ไม่ได้ 15
15ก็คือโอ
โอสิบ
10ปัญจวินเน
วิ ญญาณ
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
5ด้วย ก็จะมีไปมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุ
โสสวิถี
ต่อไปสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาเอาสงเคราะห์ได้ขันธ์ในธาตุเท่ากัน ขันธ์อะไรนะเวทนาก็เป็น
เวทนา
เวทนาขันธ์หนึ่ง
เวทนา
เวทนาเจสิกก็เป็น
ธรรมายตนะ
ธรรมายตนะเวทนาก็เป็นธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ
แล้วสงเคราะห์ไม่ได้
ขันธ์สี่
ขันธ์สี่ก็คือรูปขันธ์
รูปขันธ์สัญญา
เป็น สัญญาขันธ์
สัญญา สัญญาสังขาร
สัญญาสังขาร
วิญญาณ
วิญญาณ อายตนะได้แล้วหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้ 11
11ก็คือ
โอสิบ
โอ
โอสิบมนา
สิบ
มนา
มนาหนึ่ง ถ้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้ 16
17ก็คือ
โอสิบ
โอสิบ
วินเจ็ด
วินเจ็ด จบสองกระดาน